ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระดมกำลังตรวจสอบพื้นที่ป่าแม่ละเมาจังหวัดตากนะครับก่อนที่จะยึดไม้แปรรูปและไม้ท่อนจำนวนมากมูลค่ากว่า 6 ล้านบาทครับ ไม้สักท่อน 154 ท่อนไม้สักแปรรูป 64 แผ่นมูลค่ารวมกว่า 6 ล้านบาทและรถจักรยานยนต์ 3 คันเป็นของกลางที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปทส.พร้อมกับตำรวจป่าไม้และหน่วยงานป่าไม้ตรวจยึดได้จากพื้นที่เตรียมการอุทยานแห่งชาติน้ำตกผาเจริญและป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอด หลังจากสืบทราบว่ามีนายทุนว่าจ้างกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ละเมาจึงนำเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจและระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า100 นายตรวจสอบพื้นที่แต่ขณะจับกุมกลุ่มผู้ต้องสงสัยอาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไป พันตำรวจเอกสานุวงศ์คงคาอินผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าไม้ที่ยึดได้ในหลายพื้นที่หลายตำบลเป็นพื้นที่ชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงจึงเชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุอาจจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับชาวบ้านมีความชำนาญในพื้นที่เพราะสภาพพื้นที่เข้าออกลำบากมากซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งขยายผลจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องต่อไปครับ